ก็กราบสวัสดีครับพบกับผม My Cast Gaming แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอพูดเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ตัวไมเนี่ยหายไปนานเกิน เป็นอาทิตย์กว่าแล้วที่ไม่ได้อัพคลิปนะฮะ หลังจากอัพคลิป Battlefield part ที่ห้าไปหรือเปล่าเนี่ย ผมจะมีข่าวเรื่องหนึ่งนะมันมันยาวนะคุณผู้ชมฮะอยากจะพูดให้ฟังก็คือว่า Battlefield อะฮะตั้งแต่ part หนึ่งถึง part ห้าผมโดนลิขสิทธิ์ทุก part นะครับ ก็โดนลิขสิทธิ์เพลง ผมพยายามแก้ไขปรับเสียงให้เบาที่สุดแล้วแต่มันก็ยังโดนอยู่ ก็คือว่า Battlefield อะ ผมอะยัง cast อยู่นะฮะ cast ได้ห้า part ยังมี part ดองอีกสาม part ก็คือว่าถ้าเกิดผมติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลงอีกรอบหนึ่งเนี่ย channel ผมอาจจะปลิวได้ฮะ ผมก็เลยว่า part อีกสอง part เนี่ย อีกสาม part เนี่ยผมจะลงจะลงต่อเนื่องที่หลังนะฮะ ขอให้ผมดำเนินการเรื่องลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อน เพราะตอนนี้เพราะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งอะเขาเป็นผู้รู้ทางด้านนี้เขาก็บอกว่าตัว channel เราเนี่ย มันได้ลงทะเบียนไว้กับทางค่าย มันทางค่ายเพลงอัตโนมัติหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะของเมืองนอกอะ่ะ มันไปตรงกับลิขสิทธิ์ของเขาพอดีฮะ ก็เลยโดนลิขสิทธิ์ ความจริงเขาโทษแบนด้วยนะ ไม่ให้ลงแต่ว่าเขามีวิธีแก้ฮะไปยื่นคำขอมา ที่ทางในคอมอะไร YouTube เบอร์เว็บ YouTube อะไรสักอย่างนี่แหละ เขาไปทำให้ผมก็เลยโชคดีได้channel กลับคืนมา ก็เข้ามาดูก็มียอด sub เพิ่มขึ้นนะ ไม่น่าเชื่อ ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ก็ไม่น่าเชื่อ ผมก็ขอขอบคุณมากนะสำหรับคนที่มา subscribe ผมนะครับ ก็ต่อไปผมจะตั้งใจทำคลิปให้ดีๆ แล้วก็ลงคลิปที่มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันนะ ก็ว่ากันไปก็อยากจะฝาก Channel My Cast Gaming ไว้ในใจทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคนดูผมรักทุกคนเลย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกแย่ฮะเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเพราะติวเตอร์ผมหายไปตอนนี้เป็นที่ปรึกษาฮะ เกี่ยวกับ channel ของผมเนี่ยเขาหายไปเลยเงียบไปเลยไม่ไม่ติดต่อไม่อะไรเลย ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็พยายามจะต่อไปจะพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำคลิปด้วยตัวเองฮะ ก็จะตั้งใจทำคลิปเต็มที่แล้วก็เกมต่อไปจาก Battlefield นี่ก็รอลุ้นเอานะฮะว่าเป็นเกมอะไร แต่ว่าหลังจากลงคลิปนี้ผมก็จะมีลงคลิปเกมเกมหนึ่งให้คุณผู้ชมดูคลายเครียดไปก่อน ก็เป็นเกม Famicom ฮะย้อนยุคก็อย่าง Contra นะฮะสูตร สามสิบ ตัวเป็น อี พี หนึ่งนะ ก็บอกไปก่อนก็ฝากคุณผู้ชมด้วย ที่ติดตามผมมาโดยตลอดผมก็ขอขอบคุณมาก ตอนนี้ทำคลิปมา สาม เดือนกว่าได้ร้อยกว่า ร้อยสามสิบ กว่าก็ถือว่าโอเค ผมดีใจมากๆเลยฮะก็ขอขอบคุณน้องๆ พี่ๆทุกคนนะครับ ถ้าเกิดอยากคุยก็ทักมาในเฟซในไลน์ได้นะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ใช่ในเฟซในแฟนเพจอะครับ ก็ทักมาถามได้หรือทักมาติดต่อเรื่องเกมการซื้อขายเกมของพี่ลีโอเขาก็ได้นะครับ ว่าเผื่อคุณผู้ชมอยากต้องการเกมอะไรเนี่ย ก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางพี่ลีโอไปให้แล้วกันนะครับ ก็ทางพี่ลีโอเนี่ยก็จำหน่ายทุก เกมทุก gen เลยไม่ว่าจะเป็นแผ่นหรือเครื่อง ตอนนี้ก็กลับมาก็พูดพูดเก่งหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมฮะไม่ได้เจอกันนานก็ผมจะพัฒนาการพูดนะ เพราะ ผมเสียคอร์สไปฝึกอบรมการพูดกับพวกที่เขา เป็นพิธีกรนะฮะผมมีอยู่ เขาเดือนละห้าร้อยเขารู้จักผมเนี่ยแต่เขาสอนการพูดผมก็รู้จักต่อไปผมจะพัฒนาการพูดให้มัน นิ่มกว่านี้เข้ากับโครงเกมกว่านี้ฮะเข้ากับเนื้อเรื่องเกมเอาเอาแบบไม่ต้องฮามากไม่ต้องซึ้งมากไม่ต้องเศร้ามากไม่ต้องเก่งมากฮะเอาแบบพอดีปานกลางแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆที่ติดตาม My Cast Gaming มาโดยตลอดแล้วก็ ขอขอบคุณ Leo Game นะฮะผู้สนับสนุนใจดีอย่างเป็นทางการให้กับช anel นี้มานานนานนานเลย ก็ขอขอบคุณจริงๆฮะสำหรับเกมดีๆก็อย่าลืมฮะเกมดีคุณภาพก็สรรหามาดูได้นะฮะ Leo Game เท่านั้นครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เจอกันใหม่วันฟ้าสางไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ